ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ต่อไปเราจะขึ้นเนาะหัวข้อถัดไปนะครับ เราจะขึ้นหัวข้อถัดไป หัวข้อถัดไปครับเรื่องของ ไฟฟ้ากระแสสลับนักเรียน เรื่องของไฟฟ้ากระแสไม่ใช่กระแสสลับโทษทีครับไฟฟ้ากระแสตรงเนาะเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง ก่อนหน้านี้เนาะครูเพิ่งพูดไปแล้วเนาะเรื่องของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับใช่ไหม ลักษณะสำคัญก็คือเราจะพบว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเนี่ยมีค่าไม่คงที่เนาะถ้าเป็นกระแสสลับ โอเคครับมาดูกระแสตรงบ้างนักเรียน กระแสตรงก็เหมือนกันครับนักเรียนกระแสตรงก็เหมือนกัน เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงก็คือ direct current หรือว่า DC เนาะนะครับ ไฟฟ้ากระแสตรง ไฟฟ้ากระแสตรงก็คือใช้หลักการเดียวกันครับนักเรียนใช้หลักการเดียวกันเนาะก็คือให้นักเรียนเนี่ยดูว่าฝักแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงไหมเนาะก็คือจากกฎใช่ไหมครับก็คือ epsilon มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะมีค่าเท่ากับ n เดลต้าฝัก หารด้วยเดลต้า t ใช่ไหมn มีค่าเท่ากับเดลต้าฝัก หารด้วยเดลต้า t ดังนั้นครับการที่จะดูว่าเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าหรือเปล่าก็ให้ไปดูว่า เดลต้าฝักมีการเปลี่ยนแปลงไหมเนาะแต่ละช่วงเดลต้าฝักมีการเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าเดลต้าฝักมีการเปลี่ยนแปลงก็เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเนาะก็เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ มาดูครับว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ย เดลต้าฝักเนี่ยหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของฝักแม่เหล็กเนี่ยเกิดขึ้นหรือเปล่าเนาะนักเรียนครับรูปแรกครับรูปแรกคือเมื่อเวลา t เท่ากับ0เมื่อเวลา t เท่ากับ0เนี่ยนักเรียน t เท่ากับ0ก็คือ0องศานี่ ก็คือตำแหน่งเริ่มต้นเนาะ ก็คือ เริ่มต้นครับอันนี้คือตำแหน่งเริ่มต้น ตำแหน่งเริ่มต้นครับนักเรียนตรงนี้ครับครูถามว่าฝักแม่เหล็กเป็นเท่าไหร่ฝักเป็นเท่าไหร่ตรงนี้
สูงสุด
ฝักมีค่าเป็นสูงสุดเนาะก็คือฝักแม็กเนาะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน
ตั้งฉาก
ตั้งฉากใช่ไหมเห็นไหมครับเนี่ยพื้นที่ตั้งฉากแบบนี้ พื้นที่ตั้งฉากแบบนี้ เส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยมันก็ทะลุผ่านได้ง่ายถูกไหมเส้นแรงแม่เหล็กมันก็ทะลุผ่านได้ง่าย เนาะ ไม่มีตำแหน่งไหนแล้วที่เส้นแรงแม่เหล็กจะทะลุผ่านได้เยอะเท่ากับเมื่อมันตั้งฉากเนาะ นักเรียนนึกถึงโกฟุตบอลเนาะมันตั้งฉากเลยนี่เราก็ยิงเข้าประตูได้ง่ายถูกไหมเราก็ยิงเข้าประตูได้ง่ายฝักมีค่าสูงสุดแต่นักเรียนตำแหน่งเริ่มต้นฝักแม่เหล็กเปลี่ยนหรือยัง ตำแหน่งเริ่มต้น ฝักแม่เหล็ก มีการเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่ไม่
ไม่ครับมันยังไม่ได้ขยับเลยฝักมันจะเปลี่ยนแปลงได้ไงฝักครูบอกแล้วว่าฝักเนี่ยเราอยากจะทำให้ฝักแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงทำได้ยังไงบ้างจำได้ไหมที่ครูสอนเรื่องที่แล้ว
ขยับลวด
ขยับลวด กับ
แล้วก็ขยับสนามแม่เหล็ก
ได้ทั้งคู่ครับตัวใดตัวหนึ่งขยับก็ได้แต่นี่มันคือตำแหน่งเริ่มต้นไม่มีอะไรขยับเลยเพราะมันคือตำแหน่งเริ่มต้นเริ่มต้นก็คือไม่มีอะไรขยับดังนั้นครับไม่ต้องคิดตำแหน่งเริ่มต้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของฝักแม่เหล็กแน่นอนเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นครับ เนาะเพิ่งเริ่มต้นดังนั้นครับถ้านักเรียนเอาไปเขียนกราฟ เอาไปเขียนกราฟระหว่าง epsilon ก็คือแรงเคลื่อนเนาะเนาะแรงเคลื่อนไฟฟ้าเนาะ epsilon แกนตั้งแกนตั้ง epsilon แกน x เนี่ยหรือว่าแกนระดับเนี่ยเนาะก็คือ t เนาะนะครับดังนั้นครับณตำแหน่งเริ่มต้นครับ ไม่เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าณตำแหน่งเริ่มต้นไม่เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าไม่เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้า โอเค แสดงว่าเหมือนกันเลยใช่ไหมนักเรียนเหมือนกันเลยกับไฟกระแสสลับเนาะตำแหน่งเริ่มต้นนะครับโอเคทันเนาะ ต่อไปนักเรียนต่อไปครับจากที่มันอยู่ณตำแหน่งเริ่มต้น เขาบอกว่าเมื่อเวลาผ่านไป t ส่วน 4นักเรียน t ส่วน 4ก็คือ เคลื่อนที่มาได้90องศาเนาะนะครับ90องศา ตำแหน่งตรงนี้ครับนักเรียนฝักมีค่าเป็นเท่าไหร่ ฝักมีค่าเป็น0เนาะ
ศูนย์
ฝักมีค่าเป็น0นะครับเพราะว่านักเรียนเห็นไหมว่าเส้นแรงแม่เหล็กมันไม่สามารถทะลุผ่านได้ทะลุผ่านพื้นที่ได้ถูกไหม มันไม่สามารถทะลุผ่านพื้นที่ได้เพราะว่าพื้นที่อยู่แนว นอนถูกไหมเพราะว่าพื้นที่มันขนานนั่นเองเนาะเพราะว่ามันขนานอยู่ก็เลยเป็นศูนย์เนาะเพราะมันขนานอยู่ก็เลยเป็นศูนย์นี่ไง มันวางอยู่แนวนอนเนี่ยเส้นสีเขียวมันจะทะลุได้ไงมันวางอยู่แนวนอนเนาะ ดังนั้นฝักมีค่าเป็นศูนย์ฝักมีค่าเป็นศูนย์แต่ การเปลี่ยนแปลงของฝักแม่เหล็กเกิดขึ้นหรือเปล่าการเปลี่ยนแปลงของฝักแม่เหล็กเกิดขึ้นหรือเปล่า เปลี่ยนแปลงหรือเปล่านักเรียน เปลี่ยนแปลงไหมข้อนี้
ไม่ อ้อ
การเปลี่ยนแปลงของฝักแม่เหล็กทำยังไงแล้ว เดลต้าฝักมีค่าเท่ากับฝัก สุดท้ายใช่ไหมฝักสุดท้ายลบด้วยฝัก เริ่มต้นครับ ฝักสุดท้ายลบด้วยฝักเริ่มต้น ฝักสุดท้ายก็คือฝักณปัจจุบันฝักณปัจจุบันมีค่าเป็น ศูนย์ ก็แทนเลยครับนักเรียน
ศูนย์
ก็ศูนย์ ลบด้วยฝักเริ่มต้นก็คือฝักครั้งแรกครับนักเรียนฝักเริ่มต้นเป็นเท่าไหร่ ฝัก
ปักแม็ก
แม็ก ฝักแม็ก ศูนย์ลบด้วยฝักแม็กก็ได้ ฝักแม็กครับนักเรียน
ผักแม็ก
ฝักแม็ก เห็นไหมครับว่า ฝักแม็กไอ้ลบนักเรียนไม่ต้องพิจารณาเนาะเครื่องหมายนะครับเราดูเฉพาะขนาดของฝักแม่เหล็กเฉยๆนะครับดูเฉพาะขนาดของฝักแม่เหล็กแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงครับนี่ไงเกิดค่าขึ้นมาแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นครับเมื่อมีฝักแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าครับก็คือ เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้า เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าครับนี่คือเมื่อเวลาผ่านไป t ส่วน4เนาะ นี่คือเมื่อเวลาผ่านไป t ส่วน4หรือว่า90องศา t ส่วน4หรือว่า90องศาเนาะไม่ยากเนาะ นะครับนี่คือภาพที่1นะครับ โอเคครับนักเรียน นี่คือภาพที่1เนาะต่อไปครับภาพที่2ภาพที่2เมื่อเวลาผ่านไป t ส่วน2 t ส่วน2ก็คือครึ่งคาบก็คือครึ่งรอบ แสดงว่ามันเคลื่อนที่ไปได้180องศาเนาะ180องศา นักเรียนครับฝักแม่เหล็กของตำแหน่งนี้เป็นเท่าไหร่ ฝักแม่เหล็กของตำแหน่งนี้
สูงสุด
ฝักแม่เหล็กมีค่าสูงสุดเนาะ
สูงสุด
สูงสุดก็ฝัก แม็กครับ เนาะฝักแม่เหล็กมีค่าสูงสุดเพราะว่านี่ไงเส้นแรงแม่เหล็กมันทะลุผ่านพื้นที่ได้ เพราะว่าพื้นที่มันตั้งฉากครับเพราะว่าพื้นที่มันตั้งฉากมันก็ทะลุผ่านได้เยอะที่สุดครับมันก็ทะลุผ่านได้เยอะที่สุดเนาะนะครับ ดังนั้นครับนักเรียนไปดูการเปลี่ยนแปลงของฝักแม่เหล็กครับการเปลี่ยนแปลงของฝักแม่เหล็กก็แทนค่าเลย การเปลี่ยนแปลงของฝักแม่เหล็กหาได้จาก เดลต้าฝักมีค่าเท่ากับ ฝักสุดท้าย ลบด้วยฝัก เริ่มต้นครับฝักเริ่มต้น ฝักสุดท้ายลบด้วยฝักเริ่มต้น ฝักสุดท้ายก็คือฝักณปัจจุบันก็คือฝักแม็กครับ ฝักแม็กเนาะฝักปัจจุบัน ลบด้วยฝักเริ่มต้นฝักเริ่มต้นเป็นเท่าไหร่
ผักแม็ก
ฝักแม็กครับ
เอ้ยถูกแล้วค่ะ
ฝักเริ่มต้นเป็นฝักแม็ก ดังนั้นฝักแม็กลบด้วยฝักแม็กก็มีค่าเป็นศูนย์ มีค่าเป็นศูนย์ครับเดลต้าฝัก มีค่าเป็นศูนย์ แสดงว่าณตำแหน่งตรงนี้ครับเมื่อผ่านไปครึ่งรอบเมื่อผ่านไปครึ่งรอบหรือว่าt ส่วน2เนาะนี่ t ส่วน4อันนี้คือ t ส่วน2 เนาะตอนที่ t ส่วน 4เนี่ยกำลังขึ้นเลยถูกไหมตอนที่ t ส่วน t อ่ะแรงเคลื่อนไฟฟ้ากำลังเพิ่มเลยปรากฏว่าพอมาเป็น t ส่วน2การเปลี่ยนแปลงของฝักแม่เหล็กดันเป็นศูนย์เฉยดันเป็นศูนย์แสดงว่า ก็ลงมาเลยครับนักเรียนกราฟก็เลยลงมา กราฟก็เลยลงมาครับนักเรียนเห็นไหม นี่คือผ่านไป ครึ่งรอบแล้วเนาะหรือว่า180องศา180องศานักเรียนกราฟเหมือนกับไฟกระแสสลับไหมเหมือนไหม กราฟเหมือนกันเลยกับไฟกระแสสลับเนาะ เนาะอ่ะมาดูครับว่าและความแตกต่างมันคืออะไรขึ้นมันต้องแตกต่างกันดิถ้ากราฟมันเหมือนเดิม มันก็คือไฟกระแสสลับใช่ไหมแต่งั้นมันต้องแตกต่างครับนักเรียนมันต้องแตกต่าง มันต้องแตกต่างให้ได้เนาะอ่ะมาดูครับ ภาพงองูครับภาพงองู ภาพงองูคือเมื่อมันเคลื่อนที่ได้ 3t ส่วน4 3t ส่วน4ก็คือ3ใน4ครับ3ใน4ก็คือ270องศา270องศาครับนักเรียน โอเคมันเคลื่อนที่ได้270องศาฝักแม่เหล็กเป็นเท่าไหร่เอ่ยตรงนี้ ฝักแม่เหล็กเป็น
ศูนย์
ฝักแม่เหล็กเป็นศูนย์ครับก็คือฝักเป็นศูนย์เนาะ ฝักเป็นศูนย์เพราะว่ามันขนานเนาะฝักเป็นศูนย์เพราะว่ามันขนานเนาะ ฝักเป็นศูนย์เนาะ ฝักเป็นศูนย์แล้วนักเรียนครับ ในเมื่อฝักเป็นศูนย์นักเรียนก็ไปหา เดลต้าฝักครับหรือว่าฝักแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าก็ เดลต้าฝักมีค่าเท่ากับ ฝักสุดท้าย ลบด้วยฝัก เริ่มต้น ฝักสุดท้ายลบด้วยฝักเริ่มต้นครับนักเรียน ฝักสุดท้ายลบด้วยฝักเริ่มต้น ฝักสุดท้ายครับก็คือฝักณปัจจุบันก็คือฝักมีค่าเป็นศูนย์ก็แทนไปเลยครับนักเรียนก็ศูนย์ ลบด้วยฝักเริ่มต้นฝักเริ่มต้นก็คือฝัก แม็กก็ลบด้วยฝักแม็ก ศูนย์ลบด้วยฝักแม็กก็ได้เป็น ฝักแม็กครับนักเรียน ได้เป็นฝักแม็ก ศูนย์ลบด้วยฝักแม็กก็จะได้เป็น ฝักแม็ก แสดงว่าเมื่อมันหมุนไปได้270องศา เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าไหม เกิดไหมเอ่ยตรงนี้ เกิดเนาะเพราะว่าฝักแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม แสดงว่าเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ แสดงว่าเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้านักเรียนครับวาดกราฟ T ส่วน4 T ส่วน2 3T ส่วน4ตอนนี้คือ 3T ส่วน4ใช่ไหมนักเรียนวาดกราฟเลย ช่วงแรกขึ้นช่วงหลังลด ส่วนช่วงที่กำลังถึงครับช่วงนี้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าไหม ช่วงนี้ เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าใช่ไหมดังนั้นครับกราฟที่วาดควรจะเป็นแบบไหนเอ่ย กราฟที่วาดนักเรียน นี่ใครนักเรียนดูครับกระแสไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไง มันเข้ามันออกจากขั้วลบแล้วก็ไปเข้าขั้วบวกเห็นไหม มันไปซ้ายแล้วก็ออก ไป ออกซ้ายแล้วก็เข้าขวา แล้วก็เข็มเบนไปฝั่งไหน เข็มของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเบนไปทางขวาเห็นไหม เข็มเบนไปทางขวา พอเวลาผ่านไปนักเรียนครับเป็นไง กระแสก็ ยังเหมือนเดิมครับนี่ไง ไหลออกซ้ายแล้วก็เข้า อะไรเข้าขวา เห็นไหมเหมือนกันไหม แล้วเข็มเบนไปฝั่งไหน เข็มก็เบนไปฝั่งขวาครับนักเรียนเห็นไหมครับนี่ไง เห็นไหมเข้าซ้ายออกซ้ายแล้วก็เข้าขวาเข็มก็เบนไป ขวาทั้งคู่เข็มก็เบนไปขวาทั้งคู่ แสดงว่า กระแสมีทิศทางเดิมไหม กระแสหรือว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้า ทั้งคู่ครับมีทิศทางเดิมดังนั้น เกิด การเปลี่ยนแปลงของฝักแม่เหล็กแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็ต้องเป็นทิศยังไง นักเรียนคิดว่าจะเป็นแบบนี้หรือคิดว่าเป็นเส้นเขียว ต้องเป็นแบบไหนเอ่ย
เส้นสีแดง
ต้องเป็นเส้นสีแดงครับเพราะว่ากระแสมัน ไหลเข้าทางเดิมนักเรียนกระแสมันไหลเข้าทางเดิม กระแสไหลเข้าทางเดิมเนาะนี่คือข้อแตกต่างของไฟฟ้ากระแสสลับเนาะนี่ไงนักเรียนยังจำได้ไหมตอนที่เป็นกระแสสลับเป็นไง นี่เข้าซ้ายออกซ้ายเข้าขวา ออกซ้ายเข้าขวาพอกลับกันตรงนี้เป็นเข้าขวาออกซ้ายเห็นไหมมันไฟฟ้ากระแสสลับมันจะ สลับตัวเนาะสลับตัว ส่วนไฟฟ้ากระแสตรงก็คือมันจะเหมือนเดิมเสมอคือ เข้าซ้ายออกขวาหรือเข้าขวาออกซ้าย มันต้องเหมือนเดิมเสมอเนาะก็คือมัน กลับทิศไหมแบบนี้เราเรียกว่ากระแสกลับทิศไหม กระแส ไม่กลับครับกระแสไม่กลับทิศเนาะกระแสไม่กลับทิศเนาะแสดงว่ากราฟก็ต้องเป็นแบบนี้ครับนักเรียนกราฟก็ต้องเป็นแบบนี้ มีเฉพาะทางเดียวใช่ไหมก็คือทางอะไรเนี่ยอยู่ซีกบนก็คือทางบวกใช่ไหมมีเฉพาะทางบวกเนาะ เห็นไหมครับกราฟเป็นแบบนี้ เนาะ นักเรียนแล้วทำไมอยู่ๆพอมาเป็นไฟกระแสตรง มันต่างกันยังไง นักเรียนข้อแตกต่างระหว่างกระแสสลับกระแสตรงเนี่ย อุปกรณ์มันต่างกันยังไง นักเรียนสองตัวนี้ นักเรียนอุปกรณ์ต่างกันยังไง นักเรียนดู อุปกรณ์สองตัวนี้มันแตกต่างกันตรงไหน
มันมี คอมมิวเตเตอร์ตัวเดียวของกระแสตรง
โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งมันสองตัวใช่ไหมนี่แหละ ที่ทำให้ไฟฟ้าตัวหนึ่งสลับตัวหนึ่งไม่สลับก็นักเรียน แสดงว่าถ้ามีสองตัวมันจะ สลับครับ เราเรียนไปแล้วใช่ไหมล่ะตอนเรื่องของมอเตอร์ ถ้ามีตัวเดียวมันจะ ทิศเดิมถูกไหมถ้ามีตัวเดียวมันจะทิศเดิม แต่นี่เขาดันไปใส่สองตัว มันก็เลย เกิดการสลับเนาะเราก็เลยเรียกว่าไฟฟ้ากระแสสลับไง แต่ถ้ามีตัวเดียวมันจะไหลทิศเดิมครับ ถ้ามีตัวเดียว เราเรียนไปแล้วเนาะเรื่องของไฟ มอเครื่อง เราเรียนไปแล้วเนาะเรื่องของมอเตอร์กระแสตรงใช่ไหมมอเตอร์กระแสตรงมีตัวเดียว ไฟก็เลย มีทิศทางเดียวเนาะไม่ได้สลับเนาะ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ กราฟก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ กราฟก็เลยเป็นแบบนี้เนาะนะครับ โอเค เนาะเมื่อกี้ใครตอบเอ่ย ข้อแตกต่างอ่ะใครตอบ
จิตถาค่ะ
สจิตา โอเคอ่ะ ต่อไปครับนักเรียนรูปสุดท้ายแล้วจบละ รูปสุดท้ายครับรูปสุดท้ายเนี่ยตำแหน่งสุดท้ายคือเมื่อมันหมุนครบ หนึ่งรอบหรือว่า360องศา เมื่อมันหมุนครบหนึ่งรอบหรือว่า360องศาเนาะ หรือว่า T ใช่ไหมครับหรือว่า T ใหญ่ก็คือคาบเนาะนะครับ ดังนั้นครับนักเรียนครับตำแหน่งสุดท้ายฝักเป็นเท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้ฝักเป็นฝัก max เนาะ
สูงสุด
ฝัก max ครับฝักมีค่าเป็นฝัก max ครับนักเรียน ดังนั้นนักเรียนก็ไปแทนค่าเลยครับ ดูว่า ฝักแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงไหม เดลต้าฝักมีค่าเท่ากับ ฝัก ท้าย ลบด้วยฝัก ต้น ฝักสุดท้ายลบด้วยฝักเริ่มต้น ฝักสุดท้ายก็คือฝัก max ฝักสุดท้ายก็คือฝัก max ลบด้วยฝักเริ่มต้นฝักเริ่มต้นก็คือฝัก max ครับนักเรียนฝักเริ่มต้นก็คือฝัก max ดังนั้นเดลต้าฝักก็เลยเป็น ศูนย์เดลต้าฝักก็เลยเป็นศูนย์ครับนักเรียนเห็นไหมเดลต้าฝักก็เลยเป็นศูนย์ เดลต้าฝักก็เลยเป็นศูนย์ทันเนาะนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมเดลต้าฝักมีค่าเท่ากับฝักสุดท้ายลบด้วยฝักเริ่มต้น เดลต้าฝักก็เลยเป็นศูนย์ ดังนั้นถ้านักเรียน เอาไปเขียนกราฟครับถ้านักเรียนเอาไปเขียนกราฟ ก็เป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้ากับเวลาเนาะนะครับแรงเคลื่อนไฟฟ้ากับเวลาดังนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดอะไรขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป t ส่วน4 t ส่วน2 3t ส่วน4แล้วก็ t ก็คือครบ1คาบก็คือ1รอบเนาะ กราฟที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็เมื่อกี้ขึ้นใช่ไหม แล้วก็มาถึงตำแหน่งปัจจุบันก็คือ delta flux หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของฝักแม่เหล็กมีค่าเป็นศูนย์แสดงว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็ต้องเป็น ศูนย์ครับก็คือลดลงกลายเป็นศูนย์ แสดงว่ากราฟของการเคลื่อนที่ ไม่ใช่กราฟของการเคลื่อนที่กราฟของไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไง มีเฉพาะ ทางเดียวก็คือทาง บวกครับมีเฉพาะซีกบวกเห็นไหม มีเฉพาะทางบวกเนาะก็คือมีฝั่งเดียวนั่นเองถูกไหม เนาะ ถ้านักเรียนหมุนต่อไปถ้านักเรียนหมุนขดลวดหลายๆรอบต่อไปก็เป็นไงก็ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลง แบบนี้มีอยู่ทางเดียวกราฟแบบนี้เราเรียกว่ากราฟกระแส ตรงครับนักเรียนกราฟกระแสตรง กราฟกระแสตรง กราฟแบบนี้เราเรียกว่ากราฟของไฟฟ้ากระแสตรงเนาะนะครับ เนาะ นี่คือข้อแตกต่างกันนักเรียนเห็นความแตกต่างหรือยัง ระหว่างไฟกระแสตรงกับกระแสสลับ เนาะเห็นไหมกระแสสลับเนี่ยแรงเคลื่อนไฟฟ้าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาดังนั้นถ้าเกิดเราอยากวัดกระแสไฟฟ้าหรือว่าวัดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็นไงลำบากไหม ลำบากครับมันจะวัดลำบากเขาก็เลยต้องสร้างเครื่องมือที่แปลงค่าออกมาเนาะซึ่งเดี๋ยวครูค่อยสอนในหัวข้อถัดไปนะครับว่าเขาจะแปลงเป็นยังไงในเมื่อมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเนาะนะครับเราเรียกว่า นักเรียนเคยได้ยินคำว่า RMS ไหม RMS root mean square เนาะเราต้องมีวิธีการเราเรียกว่า root mean square เพื่อที่จะสามารถวัด แรงเคลื่อนไฟฟ้าตัวนี้ให้ได้ แต่ถ้าเป็นไฟฟ้ากระแสตรงวัดได้เลยไหมไฟฟ้ากระแสตรง มันมีอยู่ฝั่งเดียวครับมันมีเฉพาะ อะไรมันมีเฉพาะ ค่าบวกซีกเดียวดังนั้นเวลาวัดเขาวัดยังไง นี่ไงเขาก็วัดตรงนี้ เขาก็วัดตรงนี้ครับนักเรียนเขาก็วัดตรงนี้เขาก็วัดตรงนี้ ไม่ยากเลยเพราะว่ามีอยู่ฝั่งเดียว เพราะสมมุติเนาะสมมุติตรงนี้เป็นหนึ่ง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 เขาก็วัดได้ครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าแต่ละที่แต่ถ้าเป็นไฟกระแสสลับล่ะ ไฟกระแสสลับมันไม่เป็นแบบนั้นนะนักเรียน อ่ะ นักเรียนตรงนี้เป็นอะไรสมมุติครูสมมุติว่าตรงนี้เป็น1ด้านล่างเป็นเท่าไหร่-1ด้านบนเป็นเท่าไหร่1ด้านล่างเป็น-1นักเรียนถ้าแบบนี้เราเอามาเฉลี่ยได้ไหม เอา1กับ-1มาเฉลี่ยได้เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน1กับ-1เอามาเฉลี่ยถ้าครูเอามาเฉลี่ยได้เป็นเท่าไหร่
ศูนย์
1บวก-1หารด้วย2ก็ได้0แสดงว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็น0ผิดไหม แรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็น0จริงไหมแรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็น0เป็นไปไม่ได้ถ้าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็น0กราฟต้องเป็นยังไง เป็น0เรียบตรงๆแบบนี้ใช่ไหมแต่นี่คือกราฟมันขึ้นขึ้นลงลงกราฟมันขึ้นขึ้นลงลงแสดงว่าเขาใช้วิธีการเฉลี่ยได้ไหม ไม่ได้ครับถ้าเรื่องไฟฟ้าใช้การเฉลี่ยไม่ได้นักเรียนเนาะถ้าเรื่องไฟฟ้าจะใช้การเฉลี่ยไม่ได้จะเอา1บวก-1แล้วเอาไปหาร2แบบนี้ไม่ได้ครับเพราะมันได้0มันไม่ใช่0ครับถ้าเป็น0กราฟต้องเป็นเรียบเป็นเส้นตรงแบบนี้เรียบแนวนอนเป็นเส้นตรงแบบนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวครูค่อยสอนในหัวข้อถัดไปนะว่าแล้วเขาต้องทำมันยังไงเราถึงจะวัดกระแสไฟฟ้าออกมาได้เนาะ เขาต้องทำกระบวนการยังไงถึงจะวัดกระแสไฟฟ้าหรือว่าวัดแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็ได้ให้มันออกมาได้เนาะถ้าเป็นกระแสสลับเนาะแต่ถ้าเป็นกระแสตรงนี่คือง่ายๆเลยครับถ้านักเรียนมี มิเตอร์เนาะไม่ว่าจะเป็นโวลต์มิเตอร์หรือ มัลติมิเตอร์นักเรียนเอามาจิ้มเนี่ยจิ้มที่ขั้วบวกก็คือฝั่งที่เป็นเนี่ยขั้วบวกกับฝั่งที่ขั้วลบเอามาจิ้มปุ๊บขึ้นเลยว่า 1.5 โวลต์จบ ถ้าเป็นกระแสตรงเนาะ ไม่ต้องแปลงค่าอะไรเลยแต่ถ้าเป็นไฟกระแสสลับเนี่ย ก็วัดออกมาได้เหมือนกัน เนาะถ้าวัดไฟบ้านก็ได้220โวลต์แต่220โวลต์ไม่ใช่ค่าที่มันควรจะเป็นจริงๆมันเป็นค่าที่เขา ใช้กระบวนการขึ้นมาเนาะนะครับใช้กระบวนการขึ้นมานะครับก็คือกระบวนการ root mean square เนาะ ไว้เจอกันหัวข้อถัดไปครับ